สวัสดีครับผมก๊อตสิทธิ์ฟุตซอลนะครับผมพบกับ100 technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill นะครับผมนะครับ technique ที่จะมาสอนวันนี้นะครับผมนะครับมีชื่อว่านะครับผมนะครับ technique นะครับ Akka นะครับผมนะครับหรือ Elastico Flip Flap นะครับลักษณะการทำนะครับวันนี้เราจะสอนมันมีทั้งหมด3รูปแบบนะครับผมนะครับ Akka ภาษา street จริงๆก็คือตัวนี้ครับ Elastico หรือ Flip Flap นะครับผมนะครับภาษาฟุตบอลนะครับผมนะครับเพียงแต่ถ้าเป็นกลางอากาศที่เราทำปกติที่ Akka นะครับปุ๊บนี่คือแอร์ Akka ครับผมนะครับแต่เราเรียกสั้นว่า Akka นะครับผม นะครับก็จะมี3รูปแบบนะครับผมนะครับดูนะครับผมนะครับด้านหน้านะครับผมนะครับดึงมาปุ๊บด้านหลังนะครับปุ๊บดึงมาปุ๊บกลางอากาศนะครับผม นะครับด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับปุ๊บนะกลางอากาศ โอเคครับผมนะครับก็มาเริ่มเรียนกันเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาผมนะก่อนจะเริ่มเรียนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมโอเคนะครับผม มาดูตัวแรกก่อนเลยนะครับตัวแรกอาจจะไม่ยากเพราะถ้าเป็นนักฟุตบอลนะฟุตซอลทั่วไปที่เราก็อาจจะเคยฝึกกันมาบ้างแล้วผมนะครับตัวนะครับ Elastico นะครับผมนะ Flip Flap นะครับผมตัวนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นนะครับผม ผมทำให้ดูช้าๆนะครับผมนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้จังหวะการทำนะครับผมนะครับก็ง่ายๆนะครับผมนะครับมันก็เหมือนตัว นะครับ outside แล้วก็ inside นะครับผมนะครับนะ inside outside นะครับผมนะครับ ภาษาฟุตบอลใช่ไหมครับ เรามาเริ่มก่อนเลยนะครับผมนะครับคนถนัดขวา ขวานะครับขวาก็แตะนะครับแตะแบงค์นอกนะครับผมนะครับแตะบอลแบงค์นอกนะครับผมแล้วก็ปล่อยบอลก็ตกมาแค่นี้เองนะครับผมนะครับตัว flip flap ตัวแรกนะครับผมนะครับต่อไป นี่นะครับผมดูด้านหลัง นะครับ นะยกบอลมาแตะออกข้างนอกแล้วปล่อยบอลตกนี้นะครับผมนะก็เป็นอย่างนี้ครับ นะครับซ้ายนะครับ ซ้ายยกมาแตะ ตบนะครับผมนะครับ พอเราทำได้แล้วก็ฝึกทำให้มันเร็วขึ้นนะครับผมนะครับ flip flap นะครับผม นะครับแล้วก็ฝึกได้นะครับผมนะครับ อันนี้รูปแบบด้านหน้าไปแล้วครับผมนะครับมาดูรูปแบบด้านหลังบ้างนะครับผมรูปแบบด้านหลังนี่นะครับใช้พอใช้ลักษณะการคือ technique พื้นฐานนะครับผมนะหรือพอเรา flip flap ตัวแรกมาแล้วนะครับมันก็จะจับซ้ายผมนะคนถนัดขวานะครับผมคนถนัดขวาให้จับซ้ายไปปลายนะครับผมนะดึงมาด้านหลังนะพอมาด้านหลังนี่ให้ย่อขามาอย่างนี้นะผมนะแล้วก็ไขว่ขึ้นมาแล้วก็ตบนี้แค่นี้เองนะเพียงแต่จากด้านหน้าไปด้านหลังดูตรงนี้นะครับ ดึงมาพอมาหลังนะครับขาให้ย่อไว้นี้นะผมอย่างนี้มันจะลากยากนะผมนะทำขาย่อเข่าซ้ายนะผมนะเอาขวาขาย่อมาจะต่ำได้ต่ำนะครับผมนะแต่ขึ้นมาเนี่ยผมแต่ออกแต่ด้านนอกแล้วมาก็ตกมาแค่นั้นเองครับผม ดูกันนะครับ ย่อล่างมาแล้วตกแค่นี้เองนะครับผม นะครับลาก ตบนะครับ คนถนัดซ้ายก็จับด้านขวานะครับ ดึงมา ลาก ตบนะครับดึงมาลากตบ ดึงมาลากตบนะครับ โอเคนะครับผมทีนี้ตัวสุดท้ายรูปแบบสุดท้ายผมกลางอากาศนะครับผมก็จะเป็น double Akka นะครับผมนะครับก็พอมาจับดูนะครับผมคนถนัด ขวาก็เอาซ้ายงัดขึ้นมานะครับใช่ไหมงัดขึ้นมานะครับแล้วก็ แทนที่จะด้านล่างนะครับด้านล่างก็กลายเป็นพอเรางัดขึ้นมาแล้วมันอยู่กลางอากาศเหมือนด้านล่างแล้วก็ตบด้านนอก แล้วก็ตบด้านในนะครับผมนะก็งัดขึ้นมานะครับใช้ซ้ายถนัดขวาใช้ซ้ายงัดก็ได้นะครับผมนะตบด้านนอกตบด้านในนะครับผมนะตบด้านนอกตบด้านใน นะครับ ตบด้านนอกตบด้านในอย่างนี้นะครับส่วนคนถนัดซ้ายนะครับก็เอาขวางัดขึ้นมานะครับผมนะขวางัดขึ้นมาปุ๊บตบด้านนอกด้านในอย่างนี้นะครับ นะครับเอาซ้ายงัดขึ้นมาขวางัดขึ้นมาปุ๊บตบด้านนอกตบด้านใน นะครับมันก็ลักษณะคล้ายเหมือนเดาะบอลอ่ะกลางอากาศแค่นั้นแหละครับผมเพียงแต่เราทำให้มันเป็นฟิปแป๊บฟิปแป๊บนะครับผมนะ ดูใหม่นะครับ ด้านหลังนะครับเอาซ้ายงัดขึ้นมาปุ๊บเอาขวาตบงัดออก นะครับ ตัวหน้าขวาซ้ายนะครับผมงัดปุ๊บตบงัดออก นี่นะครับผมครับ เพราะฉะนั้นก็โอเคนะผมครบทั้ง3รูปแบบแล้วนะครับผมทีนี้ก็ทำให้มันต่อเนื่องเลยนะครับผมเวลาฝึกก็ฝึกสามารถทำให้ต่อเนื่องได้เลยก็จะเข้าจังหวะมันพอดีนะผมด้านหน้าด้านหลังแล้วก็อากาศนะผมนะก็จะเป็นนะด้านหน้านะครับปุ๊บปุ๊บด้านหลังปุ๊บงัดปุ๊บกลางอากาศนะครับผม โอเคนะครับผมนะก็เป็น technique สวยงาม technique หนึ่งนะครับผมนะก็ลองเอาไปฝึกใช้กันนะผมมีข้อสงสัยอะไรก็ทักมาถามคอมเมนต์มาถามได้เช่นกันเช่นเดิมนะผมนะโอเคแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับผม100 technique สู่ความเป็นเทพแห่ง Skill สวัสดีครับ